We just got to keep it rolling. There's no time to be wasting. I'd just rather move it along.
ตอนนี้เราไปเที่ยวมิโคนอสค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปขึ้นรถค่ะทุกคน วันนี้แดดร้อนมาก ใช่ หมวกพร้อม <laughs> หมวกนี่กันแดดได้ดีมากๆเลย เมืองมิโคนอสจะเป็นเกาะ เกาะใหญ่อยู่นะคะ ปลาเพิ่งลงเรือนี่เลยปลาจอด
ที่โกคูสพรุ่งนี้ใส่ชุดที่ว่ามันเป็นสีฟ้าของใจที่แขนมันยาว แล้วมันจะเป็นแหวกแหวกตรงเนี้ย เออ ของพี่สีขาวดิใช่ปะ สีน้ำของใจสีฟ้ากันได้ เอ้ยงั้นก็พรุ่งนี้เปลี่ยนไฟ ทุกวันเลยน้องใจ
เที่ยวสนุกมากทุกคน So เราเดินไปนู่นไง windmill สวยมาก เมืองเขาจะเป็นสีขาวหมดเลยทุกคน สวยมาก เข้าไปดื่มน้ำกัน
Coconut here. Oh yeah. Yeah.
วิวมิโคนอสค่ะทุกคน สวยมาก
เวลา3 ชั่วโมง
ตอนนี้เราดื่มน้ำเสร็จแล้วค่ะดื่มน้ำปั่น <laughs> เย็นมาก เย็นถึงใจเลย <laughs> ตอนนี้เราเดินอยู่ใน town คนเยอะมากทุกคน
Who is it?
ลมแรงทุกคน Yes.
ซานโตรินีถ้าจะใช้อย่างนี้ใช่ไหมสีมันก็จะสไตล์อย่างนี้ใช่ปะ
คล้ายๆแบบนี้แต่สวยกว่านี้ คิดว่าสวยกว่านี้ สวยกว่านี้
อ้าวที่เราไปมันใช่ทานซานโตรินีไหม
มันทานตัวนี้สวยกว่านี้
ใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็สวยแต่เอ้ยจะพูดยังไงสวยคนละแบบอะเดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่โปรโมทสวยค่ะตัวนี้สวย
คนละแบบ
สวยคนละแบบเลย
นี่ตรงนี้สวยนี่ สีฟ้าขาวนี่
โอ้สวยมาก ดอกไม้ นี่ไง นี่ไง ตอนนี้เราเดินอยู่ในเท้ากันทุกคน แดดร้อนเหมือนบ้านเราเลย
After, let's go. Don't touch anything with your hands.
Also try again at home and make no, I told you something about that.
Chancy, that's dirty. You have to leave it now. Hey, that's really rude.
มีน้องผู้ชายยืนอยู่ค่ะเดี๋ยวเขากำลังเดินไปแล้วพี่โอเค
เรือเราอยู่นู่น โอเคค่ะ
ขึ้นเหมือนน้อง
อืม ตอนนี้เรากำลังเดินไปขึ้นเรือค่ะทุกคน ขึ้นเรือประมาณบ่าย 3ช่วงนี้รอบนี้เป็นเมืองช้อปปิ้งค่ะ แหล่งช้อปปิ้ง ตอนนี้พาเปลี่ยนชุดแล้ว
แพนโดล่า
ใช่ อุ้ย shopping bag ชอบแหล่งช้อปปิ้งค่ะทุกคนตอนนี้
พี่แกรี่น้องไอ้นี่บอกว่า Mom you ไม่ได้ลง
ตอนนี้เรากำลังจะว่ายน้ำกลับเรือค่ะทุกคน เดี๋ยวใช่ค่ะ เรากลับมาบนเรือแล้วค่ะทุกคน ขึ้นเรืออีกแล้วไปกินข้าวบนเรือ กินอาหาร lunch โอเค bye bye มิคโนส ขึ้นเรือกันค่ะทุกคน ได้ค่ะ
เขาก็จะอีเนี่ยเนาะโอเค
น้องจิ๊บใส่สีนี้สวย
Look like to run down to our next port of call, which of course is the beautiful Santorini Island, and expect to be entering Crete around about 6:30 tomorrow morning.
อย่างเงี้ยดีอย่างเงี้ยดีมันเป็นธรรมชาติ ใช่ไหม
ค่ะอันนี้ซุป วันนี้เรากินซุป พี่จิ๊บก็ซุปยายซา
เขาหยิบอันนี้เข้ามาข้างในอันในไปหาอันนอกใช่ไหมอันในไปหา เขาอบแต่ต้องของมีดเขาเปลี่ยนมีด
ลาดแล้วกันเห็นจิ๊บลาด
<laughs>
มันไม่มีแคลอรี่
No calories tonight. It's a little bit sour. It's very very nice.
Hello.
ไม่เป็นไรค่ะ Enjoy ค่ะ
Thank you.
ไม่กินเดี๋ยวจะหมดนะ ไม่มองไม่มองไม่มอง
อืม
ดีใช่ไหม